สวัส ร้าคืนมา เพราะกล่องมันไซส์เดียวกัน
แล้วมันเหมือนกันไซส์เดียวกันเลย
เพราะว่าไม่เห็นของ
อืม
ไม่เห็นว่าน้ำหนักเท่าไหร่เห็นแต่ว่าไซส์อะ ไซส์ 2B นี่เวลาเราแพ็คน้ำปลาร้า
ไซส์ 2B ใช่
นี่นะฮะเราใช้ 2B นะฮะ
แล้ว
ก็เลยคิดว่าน้ำปลาร้าตีกลับเพราะว่าช่วงนี้มีตีกลับวันละ2 ลัง 3 ลังไง
ใช่และอันนี้อ่านดู
ก็คิดว่าตีกลับยะ
อ่านนี่คืออะไร อ่านนี่ก็คืออะไรอ่านดูใครส่งมา
เขาจะเดี๋ยวนี้เขาจะไม่บอกว่าใครส่งมา เหรอ
อืมสีดำ
เออ อุ้ยสวยจัง
เออ แต่ก็คือคุ้น
เซอร์ไพรส์จากไหนส่งมาให้พงสุดา
กกอก
หาจากกกอกเหรอ
ค่อยอ่านแล้วนี่ไงเนี่ยค่อยอ่านเนี่ยก็ว่าเบิ่งเนี่ยก็ว่าอยู่นี่ เดี๋ยวอ่านเนี่ย บ้านกกอกตำบลกกตูม
อ่านออกแล้วเหรอ
อำเภอดง
อุตส่าห์แกล้งนะเนี่ย
จังหวัดมุกดาหาร
อุตส่าห์แกล้งย่าชินะเนี่ย
โอ้ยาที่อ่านเก่งแล้
เออเก่งนะเนี่ยเออ
ว แสดงว่าผ่านแล้วป .1
ก็ว่าย่าอาชิก กอกเออมาจำปาดงโอ้อ่านได้พอเดาได้อยู่
เอ้ย
เดี๋ยวนะค่อยดูก่อน
ดูก่อนดูก่อนอันนี้คืออะไร
อันนี้เหมือนผ้าถุงค่อยคุ้นๆ
อ๋อผ้าถุง เออผ้าถุงดำสมัยนั้นน่ะย่าสมัยที่เราลำน่ะ
คุณผู้ชมเด้อกินข้าวเด้อ
มาเด้อแม่ดานั่งกินข้าว